เป็นอันผ่านไป ต่อไปนี้พระเจ้าประสงค์ที่เพิ่นอยู่จำพรรษา วันไตรมาสในอาวาสนี้เพิ่นก็จะได้ซอยกัน นะหลังจากฉันภัตตาหารเสร็จ จะได้ช่วยกันนำเอาผ้าที่พวกเราทั้งหลายมาถวายนี่เอาไปตัดนะไปกะไปตัดไปเย็บ ไปย้อมนะเพื่อทำเป็นผ้ากฐิน เพื่อจะได้สำเร็จประโยชน์ในการนุ่งห่มต่อไป พวกเราทั้งหลายก็เป็นอนุวาเบิดสิ้นหน้าที่ในการทำกฐินในปีนี้ ต่อไปนี้พวกเราทั้งหลายก็เหลือแต่เพียงความรู้สึกเท่านั้นละที่เราได้มาร่วมกันนะจัดทำบุญกฐินขึ้นในปีนี้ ก็ร่วมกันนะทำ สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลในหลายอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน อาหารการกินนะข้าวน้ำโภชนาอาหารต่างๆแล้วก็ ตัวพิเศษคือผ้านี่แหละ เพื่อเป็นบุญถวายผ้า ก็ได้ทำกันหลายผู้หลายคน ซอยกัน ยังบ่แล้ว บ่มีการถวายผ้าซื่อๆนะก็ได้มีการประพฤติปฏิบัติได้มา ถือศีลหรือว่ามาศึกษาเรื่อง ศีล เรื่อง การรักษากายวาจาโดยนิมนต์ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์มารวมแล้วครูบาอาจารย์ได้มาให้ความรู้ความเห็น ในส่วนประพฤติปฏิบัตินำ มา มาเล่ามาบอกเกี่ยวกับเรื่องศีลนี่ครับ เฮาก็ได้รับประโยชน์ไปแล้วในเมื่อคืนนี้ ถ้ายังบ่แล้วนะเพิ่นก็ได้มาชี้แนะหลายสิ่งหลายประการเกี่ยวกับ ชีวิตของพวกเราทั้งหลายนี่ล่ะ เท่านี้เป็นการทำบุญซื่อๆการให้ทานเป็นการให้ความสุขแก่เจ้าของแบบพื้นฐาน แต่ว่าการมีแต่ทานซื่อๆบางครั้งบางคราวก็อาจจะขาด ความหูความฉลาดในการดำรงชีวิตในส่วนต่างๆไป นะ ก็เลยได้มีการ มาบอกมากล่าวมาชี้แนะในจุดที่เราอาจจะ บ่เข้าใจหรือว่าขัดข้อง ในการฝึกทางกายวาจาใจ นะเมื่อเราได้รับได้รู้ได้ยินได้ฟังแล้วเราก็จะได้นำไป พิจารณาตรวจสอบเบิ่งกายวาจาใจของเรา แล้วก็เปลี่ยนแปลงนะบ่เห็นจะคือเก่า นี่เขาเรียกว่าเราได้ภาวนาไปนำ ได้ภาวนาได้ถึงทานได้ถึงศีลได้ถึงภาวนา แล้วก็ได้ถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนนะเฮาจัดบุญขึ้นในส่วนมากก็ กิริยาวาจาทั้งกายวาจานี่ก็ ปรับปรุงเป็นพิเศษล่ะโดยเฉพาะผู้เป็นเจ้าภาพนะ เมื่อมีญาติธรรม หรือว่าหมู่พวกมาแต่ทางอื่นมาเยี่ยมมายาม หรือแม้แต่พวกเราที่อยู่ในบ้านนี่ในวัดนี่ก็ มีกิริยาอันดีงามนะยินดีปรีดาเมื่อเห็นครูบาอาจารย์เห็นพ่อเห็นแม่เห็นพี่เห็นน้อง เห็นหมู่ทั้งหลายมาเยี่ยมมายามได้เอาบุญน้ำกิริยาทั้งกายทั้งวาจาโดยการอ่อนน้อมถ่อมตน ในกราบในไหว้ในเคารพบุคคลต่างๆนี่เป็นบุญเพิ่มบุญเสริมขึ้นมาจากการให้ทานของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นกิริยาอาการที่เกิดบุญเบิดนะ ยังบ่แล้วบาดนี้โดยเฉพาะผู้เป็นเจ้าภาพทั้งหลายนี่ล่ะ ผู้เป็นพ่อวัดแม่วัดหรือว่าชาวบ้านรุ่มแสงซันหรือว่าชาวบ้านใกล้เคียง ก็บุญกฐินของเฮาหรือบุญเฮาสำเร็จลุล่วงไปจนมาถึงมื้อนี้ บ่อนว่าเฮาก็มาเริ่มแต่เมื่อวานนี่นะคงจะเริ่มมาโน่นนะเบิ่งสถานที่ บริเวณวัดสะอาดสะอาดนะ มองเบิ่งมองได้ก็เป็นตาเบิ่งนะเป็นตาดูเป็นตาชม นี่ก็แสดงออกถึงพวกเฮาผู้เป็นเจ้าภาพได้ซอยกัน ทำความสะอาดหรือว่าทำเตรียมสถานที่ต่างๆ เอาไว้เพื่อต้อนรับหมู่พวกครูบาอาจารย์นะ เป็นสถานที่วัดหรือว่าที่อยู่ที่อาศัยต่างๆหรือว่าเตรียมหลายๆอย่างนั่นล่ะ บ่มีแต่เตรียมหาอย่างเดียวเด้เตรียมเฮ็ดนี่เตรียมหลายกว่านั้น คันคนผู้เดียวก็คงจะบ่สามารถที่เฮ็ดให้ งานนี้สำเร็จลงได้หรือคันมีแต่พระเจ้าพระสงฆ์ มีแต่ครูบาอาจารย์ฝ่ายเดียวงานนี้ก็บ่สามารถสำเร็จลงได้นะงานนี้สำเร็จลงได้เพราะพวกเราทุกคนเลย ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะสามัคคีกัน ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ สิ่งเหล่านี้เพิ่นว่าเป็นบุญเด้นะเวยยาวัจจะไม่บุญสำเร็จด้วยการ ซอยเหลือกัน นะโดยเฉพาะส่งเตรียมบุญเตรียมงานได้ซอยกันหลายที่สุดนะ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวมันก็อาจจะมีการ กระทบกระทั่งกันบ้างทางวาจาทางกายหรือว่าทางความคิดความเห็น แต่ว่าเฮาทั้งหลายก็คงจะบ่ถือเป็นประมาณบ่ถือเป็นเหตุ เฮ็ดให้จิตใจเศร้าหมองนะ จังว่างานได้ลุล่วงมาแล้วนะคัน บ้านใดวัดใด บ่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนใส่กันแล้วก็บ่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันบ่สามารถ บ่สามารถจัดบุญในลักษณะนี้ขึ้นได้ พวกเราทั้งหลายเชื่อว่าคงจะมีความเสียสละช่วยเหลือกันดีดีนะ เรื่องกันนี้ก็คงจะบ่ถือสากันละให้อภัยกันไปเลยนะนี่เป็นบุญอันหนึ่งเด้ ที่เฮาก็ได้เฮ็ดได้ทำมายังบ่แล้วบาดนี้ เมื่อเฮ็ดในลักษณะนี้แล้วนะ ได้มาถวายทานแก่พระเจ้าพระสงฆ์ได้หลาย ก็ได้มีการ อุทิศส่วนบุญนำ อุทิศส่วนบุญให้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเปตญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว คนมีแล้วนะคนมีแล้วพ่ออยู่พ่อกินแล้วได้มีความสุขแล้วบ่แพงความสุขนั้น มีความปรารถนา อยากให้ผู้อื่นคนอื่นได้รับความสุขจากเฮายิ่งๆขึ้นไปเฮาก็ชื่อว่าได้เพิ่มความสุขให้เจ้าของคือกันนี่คือบุญเฮาได้ อุทิศให้แก่คนอื่นเฮาก็ได้บุญหลายให้กันได้ได้บุญเพิ่มขึ้นมาอีกนะ บาดนี้คนบ้านอื่นพวกเฮาที่มาจากบ้านอื่นอาจจะเสียใจหน่อยมันยอมแต่เจ้าภาพแท้ว่าจะว่า เฮามาในบ่ได้หยังบ่ว่าจะว่าบ่ก็ได้คือกันเพิ่นว่ามองเฮาสิได้บุญคืออีหยัง บุญสำเร็จเกิดขึ้นจากการที่เฮามารวมนี่ล่ะเฮามารวมอนุโมทนาสาธุกับผู้เป็นเจ้าภาพนะมีข้าวมีอาหารมีปัจจัยทายทานต่างๆเฮาเอามารวมกับเพิ่นเพิ่นว่า หรือว่าบางคนบ่มีหยังเลยนะมาแต่โตเป่าๆมาน้ำเขาซื่อๆมันถูกมันยากหลายบางคน ก็มาซื่อๆก็บ่นว่าบ่ได้บุญใดคันใจคิดดี มาเฮ็ดจังไดมาดีใจนะมาเห็นไม่ออกพอออกชาวบ้านลุงแสงจันทร์ ชาววัดลุงแสงจันทร์เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำเราเห็นหมู่เห็นพวกมาร่วมกันทำดีหลายๆนะ เฮามีจิตใจ อนุโมทนาดีใจนำ ดีใจนำเพิ่นให้ทานดีใจนำเพิ่น รักษาศีล ดีใจนำเพิ่นมาฟังเทศน์ฟังธรรม ดีใจในการกระทำดีของเพิ่นในส่วนต่างๆเฮาผู้มาเนี่ยแม่นว่าสิบ่มีวัตถุทานมาแต่ว่าส่วนมากก็สิมีมาซุคนล่ะอาตมาว่า ผู้บ่มีคือสิน้อยอยู่ดอก ก็บ่เป็นหยังก็ได้บุญคือกันเพียงแต่เฮามาแสดงเจตนา อนุโมทนาดีใจนำการกระทำของเพิ่น นี่เป็นบุญอันหนึ่งเป็นอาการเป็นกิริยาที่ให้ได้บุญอันหนึ่งได้จังว่าไม่ออกเข้าอย่าจะน้อยใจอย่าจะท้อใจบางคนเขาโอ้ยบุญกฐินหลายแห่งว่าซั่นบ่ทนไปเด้อบ่มีเงินมีทองบ่มีข้าวของสิไปทานนำเพิ่นเด้อว่าซั่น โอ้ยไปก็ได้บุญตัวแม่บุญที่บ่ได้เสียหยังก็มีได้ บ่ได้เสียเงินเสียทองเดี๋ยวเอากายเอาวาจาเฮานี่ไปเอาใจของเฮาไป คือไปอนุโมทนาล่ะเป็นพลังอันหนึ่งได้นี่ก็ได้บุญเด้อผู้ใดขัดของในส่วนนี้ไปได้บุญ ไปร่วมอนุโมทนาสาธุเพิ่นนะโดยใจจริงได้บุญ ยังบ่แล้วบาดนี้ บุญอันหนึ่งอีกที่บ่ได้เสียเงินเสียทองว่าคือบุญฟังธรรม เข้ามาคือเมื่อคืนเขาก็ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ บ่ได้เสียหยังนะที่เป็นวัตถุภายนอกเขาก็มีกินน้ำก็มีกินก็ต้อนรับดีดีเข้ามาแต่กาย มาแต่กายวาจาเฮานี่เอากายวาจาเฮามานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมรวมกับหมู่กับพวกเขา ได้ยินได้ฟังธรรมะ จากครูบาอาจารย์ได้บุญอันหนึ่งมันว่าเจ้าภาพเขาก็ได้เจ้าภาพได้หลายกว่าหมู่ คิดว่านะในส่วนนี้ นี่มันบุญเกิดขึ้นจากการฟังนะ เกิดจากการฟังธรรมะ คันอยากให้ได้บุญหลายต่อไปเมื่อเฮาไปอยู่ธรรมดา เฮากลับไปสู่บ้านสู่เฮือนเฮาได้ยินได้ฟังสิ่งที่ดีๆก็ประพฤติปฏิบัติที่ดีๆจากครูบาอาจารย์แล้ว เฮาก็เอาไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อเฮาประพฤติปฏิบัติได้แล้วเฮาก็สามารถที่ชี้แนะ บอกแก่คนอื่นได้บอกแก่ลูกแก่เมียแก่ผัวแก่พี่แก่น้องแก่คนทั้งหลาย ถ้าคนเห็นได้แล้วมันบอกได้ง่ายนะ บาดนี้เฮาก็ได้บุญได้เพิ่นว่า เฮาจักบาปจักบุญจักคุณจักโทษแล้วเฮานำไปบอกไปกล่าวนี่บุญเกิดขึ้นกับเฮาคือกันเป็นอย่างเพราะว่า คนผู้นั้นคันบ่มีเฮาบอกบางครั้งบางคราวเขาอาจจะประพฤติผิดทั้งกาย พูดผิดทั้งวาจา การที่เขาประพฤติผิดทั้งกายวาจานั้น ถ้าเขาบ่รู้จักว่ามันผิดเฮ็ดไปจนตายบัดนี้ตายไปแล้วเขาสิรับโทษรับทุกข์หลาย แม้แต่ในปัจจุบันก็อยู่มีความสุขล่ะ แต่ว่าก็มีผู้ใดผู้หนึ่งรู้จักโทษของการทำผิดทั้งกายรู้จักโทษของการพูดผิดทั้งวาจา เอาไปบอกไปกล่าวไปตักเตือนเขาระลึกได้เห็นนำหลักเหตุนำทำตามแก้ไขทั้งกายที่มันผิดแก้ไขทั้งวาจาที่มันผิดตั้งตนอยู่ในทางที่ถูก เขาคนนั้นผู้ที่ไปบอกชื่อว่าได้บุญหาประมาณบ่ได้เป็นหยัง เพราะว่าเขาชื่อว่าได้ดึงผู้นั้นขึ้นจาก นรก ดึงผู้นั้นออกมาจากภพภูมิอันบ่ดี ส่งผู้นั้นขึ้นไปสู่สุคติเพราะการบอกของเฮา แม่นผู้นั้นสิตอบแทนจังไดก็ยังบ่คุ้มค่าเลยนะผู้ใดได้รู้รู้ธรรมเห็นธรรมจากผู้อื่น ให้นับถือผู้นั้นว่าเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นบุคคลที่ควรบูชาเพิ่นว่า เพราะนั้นการหูธรรมแล้วไปประพฤติปฏิบัตินำไปบอกเป็นกล่าวเฮาในบุญหลาย บุญเกิดขึ้นจากการฟังธรรมเพิ่นว่า อันต่อมาคือกันล่ะคือว่าหูแล้วนำไปบอกไปกล่าวบุญเกิดขึ้นจากการบอกบัดบอกกันบอกแก่กันและกัน เป็นบุญติดต่อไปอีกนี่เป็นบุญที่บ่ได้เสียหยังเลย หรือว่าบุญต่อไปเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วความรู้ความเห็นสติปัญญาเฮาย่อมมีหลาย มันย่อมเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนกิริยาอาการที่บ่ดีบ่งามเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดเปลี่ยนใจเฮาไป ความเห็นของเฮาที่ถูกต้องเห็นตรงเห็น เห็นตรงเห็นถูกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำบาปได้บาปทำบุญได้บุญเพราะว่าเป็นคนมีความเห็นตรงนะเห็นตรงต่อธรรมะคำสอน เห็นตรงต่อความดีทั้งหลาย อันสุดท้ายนี้นะใจเขาสิดีบัดนี้ จังว่ามื้อนี้พวกเราทั้งหลายชื่อว่าได้มาสร้างกิริยาอาการหรือว่าได้มาทำบุญ หลายสิ่งหลายประการบุญสิบอย่างเฮาชื่อว่าได้ทำครบเด้ ให้ออกพอออกนะสิ่งเหล่านี้ล่ะสิเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพิ่นว่าบุญญาณิปรโลกัสสมิง ปฏินทาหนติปานินันติบุญเป็นที่พึ่งของเฮาพวกเฮาหรือว่าคนทั้งหลายผู้ใดได้ทำบุญไว้แล้ว เมื่อมีความดีหันกระทำไว้แล้วใจสิดีนะอยู่ในปัจจุบันก็มีความสุขเด้ คนมีความดีนี่อยู่ในปัจจุบันก็มีความสุขเป็นเขาสิกบเกลื่อนจังได๋ก็บ่บ่พ้น ทุกข์มันเกิดขึ้นอยู่ที่ใจคนอื่นสิเห็นก็ตามบ่เห็นก็ตาม ถ้าเฮาบ่มีความดีอันกระทำไว้แล้วสิอยู่อยู่รอดนอนทุกข์คนว่า ในปัจจุบัน เมื่อตายไปบาดบ่ต้องห่วงเลยนะประตูนรกก็เปิดต้อนรับไปแล้วเขาสิได้ไปแน่นอน แต่ว่าคือพวกเขาทั้งหลายได้เฮ็ดในมื้อนี้ล่ะ ชื่อว่าได้สร้างที่เพิ่งในปัจจุบัน เฮาอยู่ในปัจจุบันวันเวลาผ่านไปผ่านไป เฮาคิดถึงการกระทำของเฮาในมื้อนี้ก็สิดีใจ แม้นเฮาล้มหายตายจากไปเฮาก็สิบ่เดือดร้อนใจในภายหลัง เพราะว่าอิหยังเพราะว่าบุญของเฮาได้สะสมมาแล้วมันยังบุญเป็นที่เพิ่งในโลกนี้ในโลกหน้า ชื่อว่าเฮาได้สะสมอริยทรัพย์ทั้งหลายใส่จิตใจของเฮาไว้ อริยทรัพย์คือคุณธรรมบ่แม่นวัตถุ เฮาได้สะสมไว้แล้วเช่นว่าหนึ่งศรัทธาเฮาก็มีแล้วสองศีลเฮาก็ได้ฮู้แล้วรักษาแล้ว สามความละอายชั่วกลัวบาปเฮาก็ได้เฮ็ด ได้ประพฤติปฏิบัติมีความรู้สึกจังซั่นอยู่ สี่การได้ยินได้ฟังสนใจในการฟังธรรมะธรรมโมเฮาก็ใส่ใจสนใจ ห้าเป็นคนมีความเสียสละจาคะออกไป สิ่งใดที่เป็นข้าศึกแก่จิตใจของเฮานะ บ่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความลุ่มหลงในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเฮาจะไปเก็บไว้ จะไปแซ่ไว้ในใจเฮาผู้ใดเสียสละออกไปได้ชื่อว่าผู้นั้นเป็นคนรวย ชื่อว่าผู้นั้นมีอริยทรัพย์ไว้ในใจ หรือว่าปัญญา เฮาได้มาสมปัญเฮาได้มาสะสมปัญญา ได้มา ฟังเทศน์ฟังธรรมชื่อว่าได้มาสะสมปัญญาได้ปัญญาเป็นอริยทรัพย์อันยิ่งอันประเสริฐเพราะว่าคนที่มีปัญญาแล้วสิมีความสบายอยู่ก็มีความสบายไปก็มีความสบาย ปัญญาคือจังใดคือเห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น อยู่ตามธรรมชาตินี่ล่ะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี่เป็นสิ่งที่บ่มั่นคงบ่จีรังยั่งยืนเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆล่ะ เฮาบ่ควรไป สำคัญมั่นหมายในสิ่งเหล่านั้น นะหรือว่าเห็นว่าสิ่งต่างๆนี่มีความเป็นทุกข์เป็นร้อนมีความบ่ปกติมีความ ทุกข์อยู่ในหั้นล่ะโดยเฉพาะร่างกายของเฮาล่ะมีความเปลี่ยนแปลงมีความเป็นทุกข์แล้วก็เห็นสิ่งต่างๆว่าเป็นควรที่บ่ควรไปยึดมั่นถือมั่น ในสภาพของมันนะเพราะว่ามันเป็นของที่บังคับบัญชาบ่ได้ ถ้าผู้ใดเห็นในลักษณะสามอย่างเนี่ยเพื่อนว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาล่ะชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาสูงสุดเลยนะ ถ้าผู้เห็นนี่ถ้าผู้ใดเห็นในลักษณะนี้เขาจะเป็นผู้ที่บ่ประมาทในการเป็นอยู่เพราะว่าอีหยังเพราะว่าหูว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันบ่แน่นอน หูว่าสิ่งต่างๆมีแต่ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็สิดับไปหูว่าสิ่งต่างๆบังคับบัญชาบ่ได้ คนนั้นสิขวนขวายในการทำมาหากินในการสร้างความดีต่างๆจังว่าในมื้อนี้พวกเราทั้งหลายนะชื่อว่าได้มา สร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่นะก็ได้มาสะสมอริยทรัพย์ให้แก่ตัวเองเพื่อว่าจะได้เป็นเสบียง ในการเดินทางไปสู่ภพภูมิต่างๆเฮายังวนบทไปซึ่งกิเลสตัณหาต้องเที่ยวไปเกิดไปตายอีกหลายภพหลายชาติ แต่ว่าการเกิดการตายของเฮากันมีความดีเป็นเชื่อไว้ในใจ ที่เป็นเหตุปัจจัยนำเฮาไปสู่ภพภูมิอันดีอันงามไปเกิดก็เกิดบ่เป็นทุกข์ ตายก็ตายไปเกิดในภพภูมิที่ดียิ่งขึ้นไปนะ